สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เบิ่งครับบ้านน้องวิงครับซุปเปอร์สตาร์ครับซุปเปอร์สตาร์นี่ครับซุปเปอร์สตาร์กำลัง รดน้ำดินเพื่อไม่ให้มันไงครับผม บ่าวโทนครับ ในช่วงนี้ทางบิวอินเพิ่งเขามาครับพี่น้องครับ ดูชีวิตซุปเปอร์สตาร์ครับหลังบ้านซุปเปอร์สตาร์ครับเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับพ่อบ่าวโทนมาครับบ่าวโทน เห็นบ่าวโทนบ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อบ่าวโทนบ่
อ๋อเพิ่นไปกองสลากครับ
ไปกองสลากโอ้วัดวันถึงวันที่หนึ่งบ่
แม่นครับ
ปาดแล้วมาไม่ได้ใส่ดอก
เพิ่นไปกองสลากเพิ่นไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่ง
โอ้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  อีดีปะละปัตตานี ปาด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 บาทที่นี่พี่น้องเอ้ย
ต่อไปต้องเอิ้นเพิ่นใหม่เด้ครับ
ไอ้เสือเอิ้นเพิ่นจังไหนเนาะ
ต้องเอิ้นเพิ่นชื่อใหม่แล้ว
เสียโทนบ่ หรือเฮียโทน
ต้องเอิ้นเพิ่นน้องโทน
น้องโทนอ๋อน้องโทน
มีเพราะว่ามีเงินเขาเขาสิเอิ้นน้องนะ
อ๋อเอิ้นพี่บ่ได้แม่นบ่
เอิ้นพี่บ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่มีทองเพิ่นมีเงิน
อ๋อมีเงินครับ คักขนาดเนาะ เอ่อน้องโทน
ครับ
น้องโทนครับ คันรวยแล้วมันสิบ่บ่โดดเวทีบ่ลงออกจากบ่ออกจากอ่าหลังทีมหลังบ้านบ่ฮึ
โอ้เพิ่นก็ออกแล้วเนาะ
มันมีสัญญากับทีมหลังบ้านบ่ว่าจังไดจังได
มันมีแต่สัญญาใจตัว
สัญญาใจแบบนี้กระโดดออกได้ซุมื้อติขนาดแบบนี้บ่ยุติธรรมไดเดี๋ยวต้องจับเซ็นสัญญากับทีมหลังบ้านก่อน
เพิ่น เพิ่นก็ท่าเบิ่งว่าศรีสะเกษสร้างบ้านเป็นจังไดนี่ครับ
โอ้ครับครับเดี๋ยวสิยังเอาสัญญามาให้เพิ่นเซ็นครับอย่าเพิ่นออกจากสังกัด เพราะว่าเพิ่นมีสัญญาครับเพิ่นครับได้ยินแต่ว่าเพิ่นดังเพิ่นสิหนีอีก โอ้เพิ่นครับเพิ่นครับสวัสดีครับผม
สามร้อยเมตรมั้งเนาะเลี้ยวซ้ายสามร้อย
บ้านไอ้เจ้าสวัสดีครับเดี๋ยวไอ้เจ้าสิแสดงต่อมื้อนี้เลยบ่นี่ชุด
ล้างมาแล้วเปลืองแป้ง
เบิ่งแปลง โอ้เจ้าขี้เขา
ไม่เราเห็นปลาเขาหิวเขา
หิวเขา เอา
มามาเขา
เอาเลยครับผม เราสิขึ้นเวทีต่อหมู่บ้านนี่ <laughs> คันมันมีคนมาจ้างรถแห่ขึ้นได้เลยเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
บดีบดีใส่ชุดเพชรขึ้นพอ
โอ้ คักกระดาษครับพี่น้องครับ นี่ครับ ชีวิตซุปเปอร์สตาร์เราต้องจับเซ็นสัญญาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวโดดเวทีไปอีกแย่เลยครับ เดี๋ยวมีค่ายอื่น เดี๋ยวมีค่ายอื่นแย่งโตไปครับ
โอ้บุคคลคุณภาพ
เออ บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวผมกำลังสิคิดว่าสิเฮ็ดรถแห่อยู่บ่ได้บ่ได้ต้องเซ็นสัญญาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ค่าตัวแพงจะได้ล่ะ
แพงแล้วบ่ มือละเมาบ่หรือว่ามือเท่าไหร่ มือละเมาเนาะ
โอ้เพิ่นบ่กินตัว
บ่ มือละเท่าไหร่ขนาด
คนหูผู้ดีก็ยังให้เพิ่นบ่กินเด้
โอ้ เห็นแล้วครับ หลังบ้านหลังอ่าหลัง หลังกล้องบ่าวโทนครับ ก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นครับไปแห่เอ่อบ้านน้องครับผม นี่มันก็มากินข้าวกันครับ อ๋อเราซื้อน้องยังบ่ล่ะจำซื้อแล้วบ่ได้ฮู้แต่ว่าเอ่อเอาบ่าว บ่าวอิหยังเนาะรัตนบุรี จำบ่ได้ครับจำซื้อแล้วบ่ได้สมองเต็มครับพี่น้องครับ รอรอเรียบๆครับ หลังบ้านครับ โอ้ยครับปู่แกก็ ทีมงานแล้วครับ นี่ครับผู้หนึ่งครับ เอาไม้ไปแล้วครับ ปุ่นครับผู้หนึ่งอยู่ปุ่นครับ ทีมงานรุ่นนี้รุ่นเดอะแห้งครับ เป็นช่างรุ่นเดอะมาก สมัยก่อนที่ท่านก็ที่ไม่สร้างแบบนี้นะครับผม จะเป็นบ้านหลังคาสังกะสีแน่เห็นนะครับเอ่อเป็นไม้แอม ไม้แอมก็คือ เอ่อเรียกว่าหยัง ไม้กันห้องครับ กันแดดกันฝนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วคงจะย้ายพวกปศุสัตว์นี่ออกไปหมดเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้จะโล่งครับ ก็ถมดินก็สามารถปรับแล้วก็ ปลูกต้นไม้ได้ครับ เห็นไหมหน่อยแล้วว่าเราจะเราจะลงต้นไม้อยู่ครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับผม เดี๋ยวเรามาถามบ่าวโทนกันครับ มีคนสงสัยว่า ผู้ใหญ่บ่าวโทน เอ่อ จะรดน้ำทำไมต้องรดน้ำดินอันนี้
เอา มันไงเนาะ
มันไง
บอกว่ามันก็ไงแล้วเนาะ
What is ไง
เออไงง่องไงกุ้ม
ง่อง
แมน
กุ้มใจ เจ้ากุ้มใจบ่
ไงง่องไงกุ้ม
กุ้ม กุ้มใจเรื่องอะไร
แล้วมันก็สิไปมันก็สิไปโรยใส่อาหารให้เฮาเพิ่มไอ้ ผงยุผงผงหยาบ
ผมหยาบมันเป็นผงนัว
บ่เวลาเฮาหยำเข้าไปมันสิหยาบ อยู่ในแขวน่ะ เพิ่ม
เพิ่ม
เพิ่มผงหยาบ
เพิ่มผงหยาบ
อืม
แสดงว่าไงคือเพิ่มผงหยาบ
แมน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสกัดมันไว้สกัดดาวรุ่ง
สกัดดาวรุ่ง
ต้องคุมกำเนิดมันก่อนอย่าให้มันเกิดได้
จับเซ็นสัญญาเลยบ่หรือยังไง
คุมกำเนิดอย่าให้มันเกิดได้
อ๋อคุมกำเนิดบ่ให้เกิดได้
แมน
เราเลยต้องต้องฉีดน้ำไว้ก่อน
เราต้องสกัดดาวรุ่งไว้
บ่ให้มันไง
บ่ให้มันไงงอ
บ่ให้มันไงง่อง แต่ว่าง่องมันขูดมะพร้าวได้ล่ะ
ตัวนั้นน่ะคือ มันสิเกิดลมหมุนแห้งแห้ง
อือฮึ
เกิดลมหมุนแห้งๆแล้วมันสิตีเป็นวงกว้างๆอ่าแล้วมันก็จะดูดพวกที่อยู่รอบข้างสามารถดูดเข้าไปได้มันก็สิดูดเข้าไป
ผมกว้างอีก
เริ่มใหญ่ขึ้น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 
ห่วย คือเป็นตาย้านแท้
อ๋อดีบ่ดีนะถ้าแม่นหมุนไปทางพุ่นบ่ศรีสะเกษสร้างบ้านลาบเป็นหน้ากว้างเลย
ปาด
เนี่ย
เป็นตาย้านแท้พี่น้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสกัดไว้อย่าให้มันมันสามารถก่อตัวได้
ต้องสกัดไว้ก่อน
ต้องสกัด
ด้วยการทำยังไง
โดยการรดน้ำ
หดน้ำ
ครับ
หดน้ำครับพี่น้อง
รดน้ำหมายความว่าหยัง
เออหมายความว่าอีหยัง
แล้วก็ผมถามนี่รดน้ำหมายความว่าหยัง
หดน้ำก็ว่าให้เฮ็ดไอ้ให้มันน้อยๆน้ำให้มันน้อยๆหดลง พ่อใหญ่บ่าวโทนแล้วปวดหัวครับงานนี้ครับ แล้วเริ่มปวดหัวเพราะว่า <laughs> แล้วแกเริ่มปวดหัวเข้าไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวแกกินยาแก้ปวดประสาทนิดนึงแล้วแกจะมามาเล่าต่อวันนี้
บ่บ่บ่เฮ็ดหยังนี่ถือกล้องเข้ามานี่ย่างหาย่างหาบ่าวโทนโลดเด้นี่บ่มีเวียก
หือ
เพิ่น
ถึงหัวอีกแล้ว
เพิ่นบ่ไอ้
สมพ่อละเพิ่นว่าเพิ่นสิไปกองสลาก
เพิ่นไอ้เพิ่นบ่มีบ่มีลูกน้องเขา
ถึงอีกแล้ว อือหือ
ถือกล้องมานี่ก็สิไปถ่ายลูกน้องก็บ่ได้
อืม
สิไปถ่ายงานเจ้าของก็บ่ได้ ถือกล้องย่างมาหาตั้งแต่คนนั่งอยู่ซื่อๆ
คนอยู่ที่ไหนไอ้ซุปเปอร์สตาร์เขาก็ต้องสัมผัสเนาะเขาต้องมีคลิปมีนู่นนี่เพื่อ เห็นบ่ไอ้
ค่าโต
ไอ้นั่นเขาจะว่าเฮ็ดก็เพื่ออ่าเพื่อสร้างอิหยังก็สร้างตัวตน
ใส่ ใส่ค่าโต
ค่าตัวบ่เดี๋ยวจะพาขึ้นวงหมอลำเดี๋ยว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 จะสร้าง
ยอดวิวยอดวิว ยอดวิวได้หลายนี่ต้องมีค่าโตได้หูบ่
อันนี้ให้ เดี๋ยวจะเอ่อไอ้จ้างอันนี้ให้ เดี๋ยวจะสร้างอันนี้ให้อ่ารถแห่
ตัวนี้ยังฟังน้องคู่น่ะ
บ่ฮู้แล้วเขาก็จ้างเขาคือกันเนาะเขาก็มีตัวตนในโลกออนไลน์แล้วก็สามารถไปแสดงได้
หูบ่แต่ละมือนี่ถ่ายคลิปไปนี่บักโดแล่นผ่านหน้ากล้องยังได้ซื้อขนมให้บักโดเลย
<laughs>
นี่มันนั่งสัมภาษณ์อยู่ซุมื้อมื้อละสองคลิปสองคลิปใส่ราคาโตจัดมาเลย
เดี๋ยวแฟนครับแฟนเพลงน่ะเขาจะให้เจ้าแนมกว่านี้
จัดค่าตัวมาเลย
เออ ต้องเซ็นสัญญาก่อนไหม เดี๋ยวดังแล้วจะโดดวงเราอีก แบบนี้ เดี๋ยวมีปัญหาทีหลังไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวขี้เกียจไปเคลียร์
อืม
อืม นี่แหละครับพี่น้องครับ คุณทำมาโทษแล้วปวดหัวแล้วมื้อนี้ครับแล้วสับสนแล้วก็เลยแกวุ่นวายใจมาก เพราะว่าแกจะไปกองสลาก แกถูกเลขหน้าสามตัวครับ หลายใบอยู่แต่ละกลุ่มใจว่ากองสลากไปทางไหน ที่แกคิดมากตอนนี้คืออะไรรู้ไหมเพราะว่าแกถูกเลขสามตัวหน้าได้ประมาณแปดพันแต่ว่าเราเป็นหนี้ค่าเลขอยู่ประมาณสามหมื่นห้าครับพี่น้องครับ
ที่คิดมากที่ที่คิดมากตอนนี้บ่แม่นหยังไงคิดคิดเรื่องเดียวเลยนี่
คลิป
บัดไดศรีสะเกษสร้างบ้านเสียวรถมายกหัวเสาออกคิดหนักแฮง
ไว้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 พาไอ้ไอ้มากระตอบออกเด้อ
อันนี้นี่คิดหนักแฮงคิดจนปวดหัว
นี่ครับคลิปนี้สนับสนุนโดยสีเบเยอร์โฮมวันศรีสะเกษครับผม นี่ ขายของก่อนพ่อใหญ่